สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอคลองขลุง ในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ครูและบุคลากรทางการศึกษาของกศน.อำเภอคลองขลุงได้ลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ในพื้นที่ทั้ง 10 ตำบลของอำเภอคลองขลุง วันที่ 18 และวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอคลองขลุง นำโดยนายมงคล พายชมพูนุช รักษาการในตำแหน่งผอ.กศน.อำเภอคลองขลุง ได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำข้อมูลการประเมินตนเอง และการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอคลองขลุง ในวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 นายมงคล พายชมพูนุช รักษาการในตำแหน่งผอ.กศน.อำเภอคลองขลุง ได้มอบหมายให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาดอกไม้สักการะ และถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ลานพระบรมรูปร.5 หน้าที่ว่าการอำเภอคลองขลุง ในวันที่ 25 และวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 นายมงคล พายชมพูนุช รักษาการในตำแหน่งผอ.กศน.อำเภอคลองขลุง ได้มอบหมายให้นายอนุชาขอนทอง นางสาวศักมลวรรณยอดฉัตร และนายจาตุรงค์พวงไทยสงฆ์เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการตรวจสอบความถูกต้อง การจัดทำข้อมูลการเรียนเฉลี่ย และค่าตำแหน่งเปอร์เซ็นไทล์และการตรวจไขว้ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 นายมงคล พาชมพูนุช รักษาการในตำแหน่งผอ.กศน.อำเภอคลองขลุง ได้มอบหมายให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดโครงการไวท์โซนสถานศึกษาปลอดยาเสพติด ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยได้นำนักศึกษาและประชาชนเดินขบวนต่อต้านยาเสพติดบริเวณตลาดสดเทศบาลอำเภอคลองขลุง วันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของกศน.อำเภอคลองขลุง ได้ต้อนรับคณะบุคลากรของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งนำโดยนายยงยศบุญยลักษณ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำแพงเพชรที่ได้มาเยี่ยมเยียนกศน.อำเภอคลองขลุง